เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูตัวละครที่เพื่อนๆอาจจะไม่ลืมว่ามันมี แต่ถูกลืมโดยคุณ dafuqboom ไปเรียบร้อยแล้วครับ หรือไม่ก็อาจจะโดนทิ้งลอยแพกลางทะเลไปแล้ว ส่วนผลโหวตคลิปวิดีโอเมื่อวานนะครับ Multiverse เนี่ยชนะก็จริงนะครับ แล้วก็channel ของคุณเวอร์แลนด์เนี่ยก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ผมขอรวบรวมข้อมูลก่อนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเอาคลิปอันดับ สอง อย่าง สิบ ตัวละครที่เรียกได้ว่าถูกลืมไปแล้วในโลกของ Skibidi Toilet ไปก่อนนะครับ โดยที่ผมจะพยายามเน้นตัวละครที่ยังไม่ตายนะครับ แล้ววันนี้ขอแถมให้เพื่อนๆนะครับจากผลโหวตที่เขียนไว้จาก สิบ ตัวละครที่ถูกลืมไปเป็น ยี่สิบสาม ตัวละครเลยครับ และสำหรับใครที่รอตอนที่ หกสิบสาม อยู่นะครับ ล่าสุดคุณ dafuqboom เนี่ยป่วยเล็กน้อยครับ คุณ dafuqboom เลยบอกว่าอาจจะลงคลิปช้าเล็กน้อยครับ อาจจะเป็นวันพฤหัสหรือไม่ก็วันศุกร์เลย เริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับก็คือเจ้า Cat Skibidi Toilet ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าน้องแมวของเราเนี่ยโผล่มาแค่ตอนเดียวครับ และน้องแมวของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้ตายหรือว่าอะไรเลยนะครับ แต่ว่าหายไปเลยครับ ใช่ครับ คือน้องเนี่ยมาเป็นเพียงแค่ Easter egg ให้เราเห็น แล้วก็จากไปอย่างรวดเร็วเลยครับ แล้วต้องขอบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ซีรีส์ Skibidi Toilet มีมาจนถึงตอนที่ หกสิบสอง นะครับ ต้องบอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็น Skibidi Toilet ที่เป็นสัตว์เพียงตัวเดียวของเรื่องครับ แต่ก็ดันได้ออกมาเพียงแค่ตอนเดียวเนี่ยสิครับ และแฟนๆ ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าน้องเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่เจ้า Scientist Skibidi Toilet จับมาเพื่อทดลองทำอะไรต่างๆ นานา น่าสงสารน้องจริงๆนะครับ เอาจริงๆ ผมก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นพวก Skibidi Toilet ที่เป็นพวกสัตว์ต่างๆ เช่น น้องหมาบ้างนะครับ เอาจริงๆ ผมอยากให้มาแบบหนังสยองเลยก็ได้ครับ เป็นแบบน้องหมาแยกเขี้ยวไล่กัด น่าจะน่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ยอ้อแล้วก็มีเจ้าหมอนี่ด้วยนะครับที่ถูกลืม แต่ช่างมันเถอะครับ เราโฟกัสแค่น้องแมวก็พอแล้ว ถัดมาครับตัวที่ สอง ก็คือเจ้า Claw Skibidi Toilet ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยเป็นตัวละครที่ลึกลับอย่างมากเลยครับ เจ้าหมอนี่เนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาใน อี พี ที่ สี่สิบสอง เพียงแค่ตอนเดียวเท่านั้น โดยที่เจ้าหมอนี่เนี่ยเก็บเนียนไปถึง สองศพเลยครับ ก็คือ cameraman ที่นอนอยู่แล้วก็ Point of View Cameraman นั่นเอง แล้วเจ้าหมอนี่นะครับคือมีสไตล์ที่เรียกว่าเป็น Assassin ครับ อยู่ดีๆก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ครับ แถมยังสามารถเกี่ยวแขนพวก cameraman แล้วดึงเข้าไปหาตัว แล้วก็ทุบกล้องจนกล้องแตกได้ด้วยครับ นอกจากนั้นนะครับปากของเจ้าหมอนี่เนี่ยยังโดนปิด เพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้อง skibidi ออกมาได้ด้วยครับ และเพื่อนๆเห็นล้อที่ใต้โถส้วมไหมครับ คือปกติเนี่ยพวกโถส้วมเนี่ยจะเคลื่อนไหวได้ช้ามากครับ แต่เจ้าหมอนี่เนี่ยโดนติดตั้งล้อเอาไว้ เพื่อให้เคลื่อนไหวได้คล่องตัวเป็นพิเศษครับ และที่น่าขนลุกและก็น่าสนใจมากคืออะไรรู้ไหมครับ มีทฤษฎีหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆคือเจ้าหมอนี่เนี่ยถูกพัฒนาโดย Scientist Skibidi Toilet เพื่อที่จะมาลักพาตัวเจ้า Cameraman ครับ ถามว่าลักพาตัวไปเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะเอาของที่ Point of View Cameraman ตัวนี้ถืออยู่ครับ นั่นก็คือเลนส์สำหรับกันแสงจากพวก tvman นั่นเองครับ เพราะว่าหลังจากที่ Point of View Cameraman ตัวนี้โดนจับแขนดึงไปนะครับ ตอนถัดไปหลังจากตอนนี้นะครับ จะเห็นว่าพวก Skibidi Toilet เนี่ยก็ใส่แว่นทันทีเลยครับ ผมคิดว่าใช่อย่างแน่นอนครับ เพราะฉากนี้เนี่ยที่ Point of View Cameraman โดนจับแขนนะครับ เหมือนคุณ dafuqboom พยายามจะโฟกัสไปที่เลนที่เอาไว้กันแสงของพวก tvman ไว้เป็นพิเศษเลยครับ มีความเป็นไปได้อย่างมากเลยนะครับ ที่เจ้า Point of View Cameraman ตัวนี้จะโดนเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้ฆ่าเสร็จ แล้วก็ปล้นเลนที่เอาไว้กันพวก tvman ไปครับ แต่ถ้าถามว่าเจ้าตัวนี้หายไปไหนยังมีชีวิตอยู่ไหม ไม่มีใครรู้ครับ เรียกได้ว่าเป็น Skibidi Toilet ที่ถูกลืมจริงๆครับ ถึงขนาดที่มีคอมเมนต์มาถามเรื่อยๆนะครับว่าเมื่อไหร่เจ้าคอ Skibidi Toilet จะกลับมาเสียที ตัวถัดไปนะครับได้แก่ตัวที่ สาม แล้วก็ตัวที่ สี่ เลยนะครับ ก็คือเจ้า Brown Skibidi Toilet แล้วก็ Black Skibidi Toilet ครับ เรียกได้ว่าน้องโถส้วมน้ำตาลและน้องสีดำเนี่ยเป็นตัวละครที่ถูกลืมไปอย่างถาวรจริงๆครับ ผมคิดว่าน้องๆตอนแรกมาเป็น Easter egg ให้ผู้ชมสังเกตนะครับ แต่น้องๆเนี่ยน่าจะถูกแทนที่ด้วยตัวละครอย่าง Secret Agent ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และใช่ครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะพอสังเกตเห็นโถส้วมสีน้ำตาลอยู่บ้างนะครับ แต่สีดำเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้สังเกตครับ ตัวของ Skibidi Toilet สีดำเนี่ยเขาโผล่มา สอง ตอนครับ โดยจะมีตอนที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ตอนที่ ยี่สิบห้า ครับ ซึ่งผมมั่นใจมากเลยนะครับว่ามันไม่น่าใช่ตัวสีน้ำตาลครับ ผมมองยังไงมันก็สีดำนะครับ ไม่ใช่สีน้ำตาล แต่เจ้าส้วมตัวนี้นะครับจะตุยขึ้นสวรรค์ไปในตอนที่ ยี่สิบห้า ครับ โดยเจ้า Strider Speaker นั่นเอง และใช่ครับ ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าผมจะเอาตัวที่ยังไม่ตายเท่านั้นก็จริง แต่ผมคิดว่าพวก Skibidi Toilet สีน้ำตาลกับสีดำเนี่ย มันก็น่าจะมีหลายตัวนะครับ อย่างเจ้า Skibidi Toilet สีน้ำตาลเองก็โดน kill ไปในตอนที่ สิบห้า แล้วเขาก็ยังมาโผล่อีกทีในตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะโดนกดชักโครกขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะ ซึ่งผมคิดว่าคุณ dafuqboom เนี่ยจะเอาเข้ามาอีกก็คงไม่แปลกอะไร แต่น่าจะแบบเบื่อและไม่เอาแล้วดีกว่า อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ ห้า ก็คือพวก Police Skibidi Toilet ครับ หรือก็คือ Skibidi Toilet ตำรวจนั่นเองครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าพวกคุณตำรวจเนี่ยมีหลายตัวมากนะครับ โดยเฉพาะช่วงแรกๆเนี่ยก็ยังโผล่ออกมาอยู่บ้าง แต่หลังๆเนี่ยคุณตำรวจใน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยโผล่ออกมาแล้วก็โดน titan tv man ของเราเก็บไป เราก็ไม่ได้เห็นพวก Skibidi Toilet ที่เป็นตำรวจอีกเลยครับ ซึ่งผมคิดว่ามันแปลกๆนะครับ ผมว่าคุณ dafuqboom เนี่ยอาจจะลืมพวกเขาไปแล้วครับ เพราะในช่วงแรกๆเนี่ยมี Skibidi Toilet ตำรวจเยอะมากนะครับ และใช่ครับผมเกือบลืมเจ้าตัวนี้ไปเลยครับ ตัวที่ หก นะครับก็คือเจ้า ดี เจ Skibidi Toilet ครับ เจ้าหมอนี่เนี่ยคือยังไม่ตายแน่นอนนะครับ น่าเสียดายมากครับที่เรายังไม่ได้เห็นเขากลับมาสักทีครับ เพราะสำหรับผมแล้วเนี่ยเขาคือตัวละครที่เปิดเพลงได้โคตรจะมันเลยครับ โดยที่เพลงประจำตัวของเขาเนี่ยเป็นการ mix ระหว่างเพลงของ Lady Gaga กับเพลงของ Skibidi Dop Dop ครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับเจ้าหมอนี่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นมิตรกับพวกพันธมิตรนะครับ เพราะเราจะเห็นได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จู่โจม Point of View Cameraman ไปในที่สุดครับ ตัวถัดไปนะครับก็คือตัวที่ เจ็ด นะครับก็คือเจ้า Mini Skibidi Toilet นั่นเองครับ เจ้าพวกนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โผล่ออกมาครั้งแรกตอนที่ สี่ ครับ และเขาก็ยังโผล่ออกมาในตอนที่ หก ด้วยครับ ที่เขามาฟังเพลงของ ดี เจ Skibidi Toilet ด้วยครับ และในตอนที่ ยี่สิบแปด เราก็จะได้เห็นเขาโผล่ออกมาสักพักครับ โดยจุดที่น่าสนใจก็คือถ้าเป็นในเวอร์ชัน Short จะเป็นตัวแบบที่เพื่อนๆเห็นกันครับ ก็คือจะเป็นเจ้า Mini Skibidi Toilet นั่นเอง แต่พอเป็นเวอร์ชั่นที่รวมตอนรวมซีซั่นนะครับกลับกลายเป็นเจ้า Git Skibidi Toilet นั่นเองครับ แต่ว่าถูกลืมไปตั้งแต่ตอนที่ สามสิบ เลยครับ เพราะหลังจากตอนที่ สามสิบ เนี่ยเขาก็ไม่โผล่มาอีกเลย แต่อย่างไรก็ตามครับ ผมคิดว่าเจ้า Mini Skibidi Toilet เนี่ยที่ถูกลืมไปเนี่ยมีบทบาทที่สำคัญอย่างมากครับ เพราะว่าแฟนๆ หลายคนนะครับเชื่อว่าเขาเนี่ยแหละคือต้นแบบของพวก Parasitic Skibidi Toilet หรือก็คือต้นแบบของพวก Skibidi Toilet ร่างปรสิตนั่นเองครับ เพราะจะเห็นได้ว่าจากตอนที่ สามสิบ นะครับ ในตอนที่ Scientist Skibidi Toilet เขากำลังจะเอาปรสิตเข้าไปสิงเนี่ย เราจะได้เห็นนะครับว่ารอบๆของเจ้า Large Cameraman มีพวก Mini Skibidi Toilet รออยู่เพียบเลยครับ และนอกจากนั้นนะครับแฟนๆ หลายคนเนี่ยก็เชื่อว่าก่อนที่ Git Skibidi Toilet เขาจะมาเป็น Git Skibidi Toilet ตัวของเขาเนี่ยก็เคยเป็น Mini Skibidi Toilet มาก่อนครับ เรามาแวะฝั่งพันธมิตรกันบ้างนะครับ ตัวที่ แปด นะครับก็คือตัวละครที่ยังไม่ตายแต่ว่าถูกลืมนะครับ นั่นก็คือพ่อหนุ่ม Speakerman ที่ขี่ Toilet Car หรือก็คือรถโถส้วมนั่นเองครับ เรียกได้ว่าโผล่มาเท่ๆแค่ตอน ยี่สิบห้า แค่ตอนเดียวเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หายไปเลยครับ คือโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมเนี่ยอย่างชอบเลยครับไอ้โถส้วมเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วครับว่าหายไปไหน ถัดไปตัวที่ เก้า นะครับ ได้แก่น้อง Camera Rover ที่เป็น Point of View ในตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ เรียกได้ว่าหลังจากที่น้องเห็นเพื่อนโดนกินไปนะครับ ตัวของน้องเนี่ยก็ไม่โผล่มาอีกเลยครับ ไม่รู้ว่าน้องช้ำใจเห็นเพื่อนโดนกินต่อหน้าต่อตาหรือเปล่าครับ เพราะหลังจากนั้นครับเราก็ไม่ได้เห็นอีกแล้วครับ คือต้องขอบอกเลยนะครับว่าตัวของน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่เล็กที่สุดในฝั่งพันธมิตรแล้วครับ ตัวของน้องเนี่ยเหมาะกับการสอดแนมอย่างมากเลยครับ ผมคิดว่าน้องเนี่ยเหมาะกับภารกิจที่อยู่ในตอนที่ หกสิบ มากกว่าด้วยนะ ถัดไปครับตัวละครที่ สิบ ก็คือ Red Tie Cameraman นั่นเองครับ หรือก็คือ Cameraman Necktie สีแดงครับ เพื่อนๆจำเจ้าหมอนี่ได้ไหมครับที่ตัวขาดครึ่งท่อน และได้รับการรักษาได้ไหมครับ จริงๆ แล้วเขาไม่ได้ถูกลืมจากคุณ dafuqboom นะครับ แต่เพื่อนๆเนี่ยจะลืมเขาไปหรือยังครับ จริงๆ แล้วเนี่ยเขากลับมาโผล่อีกครั้งแล้วนะครับในตอนที่ ห้าสิบหก ครับ โดยที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถสังเกตได้จากเน็กไทของตัวเขาครับ ใช่ครับ กลับมาก็ทำอนาจารอุบาทกับเจ้าโถส้วมเลยครับ ตอนนี้พี่ tvman ตัวนี้คงคิดแล้วครับว่าตูช่วยเองมาคิดถูกไหมเนี่ย และนอกจากนั้นครับยังมีแฟนๆคิดนะครับว่าเขาเนี่ยแหละคือ cameraman ที่มือเปื้อนเลือดที่โดนสิงปรสิตในตอนที่ สามสิบเอ็ด ครับ เพราะในตอนที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยตัวละครที่มาฆ่า Point of View Cameraman ก็คือ Cameraman ที่มีเนคไทสีแดงนั่นเอง ต่อไปตัวที่ สิบเอ็ด นะครับก็คือน้อง Strider Camera นั่นเองครับ เรียกได้ว่าถูกลืมไปอย่างสมบูรณ์และจริงๆครับ หรือไม่ก็พวก Cameraman เนี่ยมองว่าการผลิตน้องออกมาเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้คือน้องหายไปตลอดกาลแล้วจริงๆครับ ก็หวังว่าน้องจะได้กลับมาบ้างสักครั้งนะครับ ตัวต่อมาครับตัวที่ สิบสอง ครับได้แก่ Speaker Truck ครับ เจ้ารถคันนี้ครับของ Speaker Man ที่มาแล้วไปรับของจริงครับไม่โผล่มาอีกแล้วจริงๆ ต่อมาตัวที่ สิบสาม ครับ Camera Truck ครับชะตาเดียวกันกับตัวที่ สิบสอง เลยครับมาแล้วหายไปเลยไม่มาอีกเลย ถัดไปครับตัวที่ สิบสี่ ครับเรายังมี Scientist Speaker Man ครับหรือก็คือนักวิทยาศาสตร์ของกลุ่ม Speaker Man นั่นเองครับที่เรียกได้ว่าไม่รู้สูญพันธุ์ไปแล้วหรือเปล่านะครับเพราะเขาเนี่ยโผล่ออกมาในตอนที่ สามสิบสอง แต่โดน Titan Speakerman ยิงทีเดียวหายไปทั้งดงกันเลยครับเรียกได้ว่าถ้าพวกพี่แกหายไปหมดฝ่าย Speakerman เนี่ยก็น่าจะลำบากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่ายังมีเหลืออยู่ครับเพราะว่า Speaker Woman เองก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วด้วยแสดงว่ายังต้องมีพวกที่แอบซ่อนพัฒนาวิจัยเทคโนโลยีอยู่ที่ไหนสักแห่งครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของวิทย์แล้วนะครับและอีกตัวที่เราไม่เห็นอีกเลยก็คือ Camera Drone ครับผมขอนับเป็นตัวที่ถูกลืมตัวที่ สิบห้า เลยครับเพราะเราได้เห็นบทบาทของพวกเขาในแค่ครั้งเดียวจริงๆครับในตอนที่รักษาให้กับ Titan Cameraman หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มาอีกเลยครับอ้อลืมไปครับจริงๆก็มาอยู่นะครับแต่มาเป็นปุ๋ยแว็บหนึ่งครับอยู่ในตอนที่ สี่สิบเก้า นั่นเองโอเคครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับตัวที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะมีบาร์นี่แคลฮูนครับกอร์ดอนฟรีแมนแล้วก็จีแมนครับที่จะมาเป็นนักเต้นขาไฟที่จะมาเต้นอย่างเดียว และตัวที่ สิบเก้า นะครับก็จะเป็นพวกกองกำลังทหารที่หายไปแล้วครับที่อาจจะโดนพวก Skibidi Toilet ตุ๋ยตายหมดแล้วต่อมาก็เป็น Skeleton พี่โครงกระดูกผีหลอกวิญญาณหลอนที่โผล่ออกมาทำไมไม่รู้เป็นตัวที่ ยี่สิบ ครับส่วนตัวที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็คือพี่สไปเดอร์แมนที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าหลุดไป multiverse ไหนแล้วเหมือนกันครับ น่าจะครบไปแล้วนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามีตัวไหนที่ผมพลาดไปไหมเอาจริงๆถ้ามีตัวที่ผมพลาดไปจริงๆก็แสดงว่าตัวนั้นได้ถูกลืมไปอย่างสมบูรณ์แล้วล่ะครับอ้อเดี๋ยวนะครับจินนี่ไงจินนี่จินนี่ตัวที่ ยี่สิบสอง ครับตัวที่ ยี่สิบสอง คือจินนี่ที่ผมมาแว็บหนึ่งน่าจะหมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังมีอีกตัวครับตัวที่ ยี่สิบสาม ครับก็คือไอ้หมอนี่ที่หมุนๆตอนที่อยู่ในโบสถ์จิ๋วๆแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลยครับผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะไม่มีตัวไหนที่ผมลืมแล้วยกเว้นว่าจะมีตัวที่ถูกลืมจริงๆถ้ายังไงก็เมนไว้ได้นะครับถ้ามีแต่ตัวละครที่ผมพูดมาในช่วงท้ายๆเพื่อนๆไม่ต้องนับว่าเป็นตัวละครก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะเรียกตัวละครพวกนี้ว่าเป็นตัวละคร Easter egg ที่เอาไว้ให้เราฝึกสังเกตเท่านั้นเองครับแต่เอาจริงๆหลังๆพอซีรีส์เริ่มเป็นสงครามขนาดใหญ่ที่ซีเรียสมากขึ้นตัวของ Easter egg เนี่ยพวกนี้ก็หายไปอย่างสมบูรณ์จริงๆเลยครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเพื่อนๆยังมีตัวละครที่คิดว่าเป็นตัวละครหลักที่ยังไม่ตายนอกเหนือจาก Easter egg เนี่ยแล้วพวกเขายังไม่โผล่ออกมาเลยนะครับหรือว่าหายไปนานมากๆเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ